แน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop
อะปิโอปิโอสีเปื้อนชาวกีฬาเบทุกคนเนาะวันนี้นับก็กับการรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาที่ก็ไม่รู้จะเรียกคุกกี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำหรือเปล่ากับ แอสโตรนัท นั่นเองนะผมก็หลายคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมเปิดคลิปอาจจะฟังดูแปลกๆพอดีว่ามีผู้ติดตามขอร้องให้ช่วยแบบทำเสียงอะปิโอปิวตอนเปิดคลิปให้คลิปนี้หน่อยได้หรือเปล่านะผมก็จัดให้สำหรับในคลิปนี้นะโอเคก็สำหรับตัวของ แอสโตรนัท เป็นคุกกี้ระดับ Epic ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาประจำวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะผมโอเคก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวไปดูความสามารถใน gameplay จริงเราไปดูกันที่ความสามารถของน้องกันก่อนดีกว่าว่าตัวของ แอสโตรนัท เนี่ยจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับเรามาดูกันที่ความสามารถหลักของ แอสโตรนัท กันก่อนนะผมโดย แอสโตรนัท เนี่ยจะมี gauge บนหัวเดินชาร์จทุก สามสิบสาม วินาทีเมื่อชาร์จเต็มเนี่ยตัวของ แอสโตรนัท จะทำการเรียก robot รวมร่างนะผมในระหว่างนี้เนี่ยมันจะมีตัวโจรสลัดอวกาศเนี่ยปรากฏออกมาโดยจะบินมาเป็น pattern มาเรื่อยๆนะผมเราต้องทำการกดปุ่มสไลด์เพื่อทำการยิงเลเซอร์เพื่อโจมตีสลัดอวกาศเหล่านั้นถ้าโจมตีโดนหรือก็คือโจมตีสำเร็จเนี่ยเราจะได้รับคะแนนมานะผมและเมื่อโจมตีจนครบจำนวนโควต้าแล้วเนี่ยมันจะมีตัวของโจรสลัดอวกาศยักษ์เนี่ยปรากฏขึ้นมาปิดท้ายนะผมตัวโจรยักษ์เนี่ยมันจะใช้เวลาในการยิงที่นานมากกว่าปกตินะแต่ว่าถ้าเรายิงสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้แต้มปิดที่มากกว่าเดิมเช่นกันโดยจะสังเกตว่าแอสโตรนัทเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองตัวนะซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยมันจะสลับกันออกมาใช้ความสามารถนะโดยตัวแรกเนี่ยมันจะเรียก robot ออกมาในเวอร์ชั่นที่วิ่งไปบนพื้นตามปกตินะส่วนเวอร์ชันที่สองเนี่ยมันจะเป็นเวอร์ชันที่เราสามารถบินได้นะโดยความแตกต่างเนี่ยก็จะต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะโดยในเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันวิ่งปกติที่วิ่งไปกับพื้นเนี่ยอันเนี้ยจะโจมตีได้เลเซอร์ออกมารวดเร็วกว่าเวอร์ชันที่บินนะแต่เวอร์ชันที่บินเนี่ยก็จะสามารถกดปุ่มกระโดดค้างเพื่อที่จะสามารถควบคุมให้บินขึ้นลงได้ตามต้องการนั่นเองนะผมก็มีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันเล็กๆน้อยๆแต่โดยภาพรวมก็คือไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะผมทีนี้เรามาดูกันที่ candy พิเศษกันนะผมโดยตัวของแอสโตรนัทเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีสองตัวนะโดยในการสลับใช้ความสามารถเนี่ยมันก็จะคอยออกมาวิ่งอีกตัวนึงเนี่ยถ้าไม่ได้วิ่งมันก็จะบินอยู่บนจานบินแล้วคอยบินตามอีกตัวนึงนะผมโดยไอตัวที่บินอยู่บนจานบินเนี่ยถ้าเราตี candy เนี่ยทุกๆ แปดจุดสองห้า วิมันจะทำการยิง missile ทันตะวันเสริมเพื่อทำลายสิ่งกีดขวางในระยะแล้วก็เด้งแต้มได้นะโดย missile เนี่ยจะยิงออกมาทั้งหมดสามลูกนะซึ่ง missile เนี่ยถ้าที่ผมสังเกตมา ถ้ามันมีสิ่งกีดขวางในระยะ missile เนี่ยมันจะบินล็อกเป้าไปหาสิ่งกีดขวางในระยะก่อนนะผมแต่ถ้าไม่มีสิ่งกีดขวางในระยะตัวของ missile เนี่ยมันก็จะตกพื้นแล้วก็เด้งแต้มไป แล้วก็ candy เนี่ยมันจะสามารถทำงานได้สูงสุดเพียงแค่ สาม ครั้งต่อการรอ skill ใหญ่หนึ่งรอบนะผมอันนี้ก็คือความสามารถของคุกกี้แล้วก็ candy วิเศษ เรามาดูกันที่สัตว์เลี้ยงกันต่อกับหนูนักแปลนะผมหนูนักแปลเนี่ยจะใช้ความสามารถทุก สิบสี่จุดเจ็ด วินาที เมื่อใช้ความสามารถเนี่ยหนูนักแปลจะทำการบินไปข้างหน้าพร้อมกับทำการแปลภาษา แล้วก็ผลิตเป็นตัวของเยลลี่คำแปลนะผมเยลลี่คำแปลเนี่ยก็เก็บแล้วก็ได้แต้มอย่างเดียวนะไม่มีอะไรมากนะผมสำหรับเรื่องของสมบัติเนี่ยสมบัติที่เป็น combo โบนัสเนี่ยจะเป็นตัวของดอกไม้แห่งความหวังในเรือนกระจก ซึ่งสมบัติชิ้นนี้เนี่ยผมเคยอธิบายความสามารถไปตั้งแต่ตอนรีวิวสตีเวียโนวาแล้วก็ใช้ให้เห็นอยู่บ่อยครั้งแล้วนะทีนี้เรามาดูกันที่สมบัติที่ buff กันบ้างดีกว่า ก็จะเป็นตัวของ cube ไฟฟ้าช็อต cube ไฟฟ้าช็อตในรอบนี้เนี่ยได้มีการปรับสมดุลที่เรียกได้ว่าก็ค่อนข้างปรับไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะอย่างแรกเลยก็คือตัวของคะแนนเยลลี่ไฟฟ้าเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะผมแล้วก็ตัวของเยลลี่ cube สนามแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยไอตัว cube ที่เราเก็บได้เนี่ยก็จะแต้มบวกมากขึ้นนะ แต่ว่าก็มีการตัดฟังก์ชันเพิ่มคะแนนเยลลี่ทุกชนิดในระหว่างที่มีออร่าแม่เหล็กจากตัวของ cube ไฟฟ้าช็อตทำงานเนี่ยออกไปเลยนะก็โดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นถือว่าเป็นการ buff ที่เน้นทำให้สมบัติเนี่ยมีความนิ่งในการใช้งานมากขึ้นนะในการเอาไปใช้งานแบบทำแต้มปกติก็จะดูมีภาษีที่ดีขึ้นนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันใน gameplay จริงกันเลยดีกว่าว่าแอสโตรนัทเนี่ยจังหวะจะเป็นประมาณไหนแล้วก็จะทำแต้มได้ประมาณไหนกันนะครับโอเค เรามาเริ่มกันที่ เอ็ม หนึ่ง กันกับตัวของด่านป่าไผ่ในหุบเขาลึกนะก็เมื่อใช้ความสามารถเนี่ยตัวของแอสโตรนัทมันก็จะทำการเรียก robot รวมร่างออกมานะซึ่งในระหว่างนี้เนี่ยมันจะมีตัวของโจรสลัดอวกาศปรากฏออกมา เราต้องทำการกดปุ่มสไลด์เพื่อทำการยิงตัวของ missile เลเซอร์เนี่ยใส่ตัวเจ้าโจรสลัดอวกาศเหล่านั้นเนาะถ้ายิงสำเร็จเนี่ยเราก็จะได้แต้มนะ ซึ่งการยิง missile เลเซอร์เนี่ยเราจะกดค้างก็ได้ หรือจะกดแบบต่อเนื่องก็ได้รัวๆก็ได้เนาะแล้วก็พอยิงตัวของโจรสลัดอวกาศตัวเล็กไปจนครบแล้วเนี่ยมันก็จะมีโจรสลัดอวกาศยักษ์หรือก็คือไอตัวลูกพี่ของมันอะออกมาเนาะซึ่งไอตัวลูกพี่เนี่ยเรายิงนัดเดียวไม่ล้มเหมือนไอตัวลูกน้องนะแต่ว่าเราสามารถยิงต่อเนื่องได้เนาะซึ่งในการยิงต่อเนื่องเนี่ยเราก็จะได้แต้มเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะแล้วก็พอยิงคนครบโควต้าที่กำหนดหลังจบความสามารถแล้วเนี่ยเราก็จะเด้งแต้มปิดท้ายความสามารถอีกทีนึงเป็นโบนัสเสริมเนาะแต่ถ้าเรายิงโควต้าไม่ครบเนี่ยมันก็จะไม่ได้แต้มโบนัสปิดท้ายนะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเนาะซึ่งในการโดนยิงเนี่ยจะสังเกตว่าไอตัวของลูกพี่เนี่ยไอตัวลูกพี่ตัวใหญ่มันจะทำการยิงสวนมาด้วยนะแต่ว่าถามว่ามันมีอะไรเสียไหมหลักๆก็แค่มันจะทำให้มันจะทำการปิดผนึกการยิงเลเซอร์ของเราชั่วคราวนะซึ่งมันมีข้อเสียไหมจริงๆมันก็ถ้าจังหวะไม่ดีเรายิงโดนไม่บ่อยแล้วเราเปิดไปโดนยิงอีกอะไรเงี้ยเรามีโอกาสที่จะยิงโควต้าไม่ครบแต้มได้นะก็จะทำให้เราอาจจะเสียแต้มได้นะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังในการเล่นตัวของน้องแอสโตรนัทนะแล้วก็จะสังเกตว่าในการใช้ความสามารถรอบสองเนี่ย pattern การเล่นจะต่างกันนะในตอนรอบแรกมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่วิ่งไปถูกไหมซึ่งอย่างที่บอกว่าแอสโตรนัทเนี่ยมันจะสลับกันออกมาใช้ความสามารถเนาะเพราะว่ามันมีสองตัวไงอีกตัวนึงเนี่ยก็จะขี่จานบินอยู่เนาะซึ่งพอใช้ความสามารถอีกรอบนึงเสร็จเนี่ยอีกตัวนึงมันก็จะสลับกันออกมาวิ่งนะซึ่งตัวของเจ้าแอสโตรนัทที่เป็นเวอร์ชั่นที่วิ่งไปบนพื้นดินเนี่ย เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ต่างกับเวอร์ชันที่บินอะไรมากมายขนาดนั้นเนอะคือทั้งสองเวอร์ชันอะความสามารถในการทำงานโดยรวมอะคือรูปแบบการเล่นคือแบบเดียวกัน แต่ว่าก็จะต่างกันนิดหน่อยในเรื่องของ pattern ถ้าเป็นเวอร์ชันที่ติดพื้นดินเนี่ยก็เท่าที่ต่างกันอีกอย่างก็จะเป็นเรื่องของกระสุนที่จะยิงออกมาได้เร็วกว่าเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันบินเนอะแต่เวอร์ชันบินก็จะสบายกว่านิดนึงเพราะว่าเราสามารถที่จะกดจัมป์เพื่อที่จะควบคุมระดับการบินได้เลย แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันไอเวอร์ชันติดพื้นดินเนี่ย อันนี้ก็จะอาจจะต้องแบบควบคุมดีๆนิดนึงนะครับโอเค ก็จะต่างกันตรงจุดนี้นะ นอกนั้นก็คือโดยภาพรวมเนี่ยแทบไม่ต่างอะไรกันเลยนะในเรื่องของการเล่นเนี่ยน้องก็คือเป็นตัวที่เล่นไม่ยากมากหลักๆ ก็แค่เล็งยิงไอตัวจานบินที่มันบินเข้ามาไอตัวโจรสลัดอวกาศก็เล็งยิงให้ดีนะส่วนไอตัวใหญ่เนี่ยไอในเรื่องของการหลบกระสุนเนี่ยจริงๆไม่ได้ต้องซีเรียสมากอย่างที่บอก ถ้ายิงจนครบโควต้าแล้วเนี่ยจะโดนยิงไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เสียเลือดเสียอะไรนะแล้วถ้ายิงจนครบแล้วต่อให้ยิงเสริมเข้าไปมันก็ไม่ได้แต้มแล้วนะเพราะว่ามันถือว่าเราได้แต้มครบตามโควต้าที่กำหนดแล้วนั่นเองนะโอเค ก็สำหรับในเรื่องของจังหวะการเล่นเนี่ยในผลัดแรกตัวของน้องแอสโตรนัทเนี่ยก็จะเล่นเป็นจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่สามขวดนะแต่ด้วยความที่ใน meta ตอนนี้เนี่ย ด่านจะค่อนข้างไกลนิดนึงทำให้ใน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยน้องไม่สามารถมาเก็บขวดเลือดถึงได้ถ้าใช้เครื่องยนต์ชิ้นเดียวนะ ผมก็เลยเล่นเป็นสาย สอง เครื่องยนต์จะพูดว่า สอง เครื่องยนต์ไม่ได้ต้องพูดว่าเป็นเครื่องยนต์บวกกับรองเท้าสเก็ต lollipop นะก็จะช่วย boost speed อีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนาะทำให้เราสามารถมาเก็บตัวของขวดเลือดขวดที่ สาม ถึงได้นั่นเอง สมบัติทำแต้มเนี่ยก็เลยเป็นตัวของโคลเวอร์ไปเนาะเพื่อที่จะเน้นเด้งแต้มนะก็ด้วยความที่ด่านใน meta นี้เนี่ยผลัดแรกน้องจังหวะอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เนาะมันก็เลยทำให้จังหวะของแอสโตรนัทในการทำแต้มเนี่ยก็อาจจะเสียเปรียบชาวบ้านนิดนึงนะอันนี้ก็เป็นข้อเสียของน้องไปเนาะคือมาในช่วงจังหวะที่แบบด่านค่อนข้างไกลอ่ะเออคือถ้าเป็นในจังหวะช่วงนี้หลาย ๆ ตัวถ้าไม่ใช่ตัวที่วิ่งไกลจริง ๆ ก็จะเสียเปรียบค่อนข้างเยอะหลายตัวอย่างที่ผมเคยบอกไปนะอ่ะโอเค ก็ปิดท้ายไปสำหรับในด่านนี้เนาะก็จบที่ แปดร้อยหกสิบสอง ล้านเนาะก็ถือว่าแต้มค่อนข้างน้อยเนาะเรามาต่อกันที่ด่าน ที สอง กันนะผมกับตัวของด่านปลาศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน ก็เป็นด่านเดียวเลยนะ ที่ตอนนี้เนี่ยแอสโตรนัทสามารถเล่นเป็นเครื่องยนต์ชิ้นเดียวแล้วสามารถไปเก็บขวดเลือดขวดที่ สาม ถึงได้เนาะก็เลยจะทำให้ด่านนี้เนี่ยเป็นด่านที่น้องจะแสดงศักยภาพในการทำแต้มออกมาได้มากที่สุดนั่นเองเนาะก็ทีนี้เราพูดถึงตัวความสามารถหลักกันไปหมดแล้วใช่ไหมเรามาดูกันที่ความสามารถเสริมกันบ้างดีกว่าเนาะซับแอสโตรนัทเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันมี สอง ตัวนะ อีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้ใช้ความสามารถเนี่ยระหว่างรอเนี่ยมันก็ทำการขี่จานบินแล้วคอย support อีกตัวหนึ่งที่วิ่งอยู่จากข้างหลังเนาะซึ่งทุกๆการใช้ความสามารถทุก แปดจุดสองห้า วินาทีเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีเกจเล็กขึ้นมาเนาะเกจเล็กเมื่อเต็มเนี่ยมันก็จะทำการยิง missile ทานตะวันเนาะใส่สิ่งกีดขวางในระยะ ก็ถ้าเกิดไม่มีสิ่งกีดขวางเนี่ย missile มันก็จะหล่นลงพื้นนะ ก็พอถึงเป้าหมายปุ๊บแล้วเนี่ยมันก็จะแต้มเด้งขึ้นมาเนาะซึ่งตัวของ Candy เนี่ยจะสามารถทำงานได้สูงสุดเพียงแค่ สาม ครั้งต่อการรอหนึ่ง skill เนาะก็คือพอเราแสดงครบ สาม ครั้งปุ๊บแล้วเนี่ยไอตัวของเกจเล็ก missile เนี่ยมันก็จะไม่เกจอ่ามันจะไม่โหลดเกจเพิ่มแล้วนะ มันก็จะทำการรอจนถึงรอบถัดไปหลังจบ skill รอบถัดไปเนาะตัวของ missile เนี่ยถึงจะสามารถที่จะโหลดเพื่อทำงานอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือความสามารถของ Candy ตัวของน้องแอสโตรนัทเนาะส่วนตัวของความสามารถสัตว์เลี้ยงอ่ะก็น้องเนี่ยหนูนักแบลเนาะ มันจะใช้ความสามารถทุก สิบสี่จุดเจ็ด วิ มันจะทำการบินไปข้างหน้าพร้อมกับทำการแปลภาษานะผมแล้วก็เมื่อแปลภาษาสำเร็จเนี่ยมันก็จะทำการผลิตเยลลี่แปลภาษาออกมานะผมเยลลี่คำแปลอะเก็บแล้วก็ได้แต้มไม่มีอะไรมากนะผมก็แค่เก็บแล้วได้แต้มอย่างเดียวนะจะสังเกตว่ามันจะมีหลายสีนะผมมีสีเหลืองสีเขียวสีชมพูถูกไหมหลายคนก็อาจจะมีแบบถ้าใครเล่นเกมนี้มาก็จะมีสามัญสำนึกที่ว่าเออไอพวกเยลลี่สีชมพูชมพูอ่ะเก็บแล้วจะชอบได้ potion ถูกไหมแต่ว่าตัวของสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไม่มีนะผมอ่าทำลายสามัญสำนึกนั้นทิ้งไปนะก็คือเก็บแล้วได้แต้มอย่างเดียวเลยนะโอเคอันนี้ก็คือความสามารถของคุกกี้สัตว์เลี้ยงทั้งหมดน่าจะทั้งหมดแล้วแหละอ่าที่อธิบายไปนะส่วนเรื่องรายละเอียดเล็กน้อยก็น่าจะอธิบายไปจนครบแล้วเนาะโอเคก็โดยภาพรวมเนี่ยตัวของน้องแอสโตรนัทเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะในด่านใน meta นี้เท่าไหร่นะคือด้วยความที่เป็นจังหวะเก็บขวดเลือดใหญ่สามขวด ในความสามารถในเรื่องของการทำระยะทางเนี่ยถามว่ามันโอเคไหมมันก็ทำระยะได้ไกลในระดับหนึ่งอารมณ์คล้ายๆพวกแบบระยะอารมณ์แบบสละยุคกว่าอะไรเงี้ยอืมก็คือทำระยะได้ระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้พุ่งเวอร์แบบพวกวัวหรือปลาไหลอะไรอย่างงี้เนาะดังนั้นใน meta ตอนนี้เนี่ยด่าน ที สอง หรือก็คือด่านป่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเลยเป็นด่านเดียวเลยที่น้องสามารถไปเก็บขวดเลือดขวดที่สามถึงได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรซึ่งพอมันเป็นด่านอื่นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ทำแต้มจริงค่อนข้างยากใน meta ตอนนี้เนาะก็ถือว่าเป็นตัวที่เอาจริงๆดีไซน์อันนี้พูดเรื่องดีไซน์ผมก็อวยไปแบบไส้แตกไปตั้งแต่ตอนคลิปที่เปน้องออกมาแล้วแหละเออตอนตั้งแต่ตอนคลิปเมื่อวานอ่าน patch ละแต่ว่าอันนี้เราพูดในเรื่องของการรีวิวจริงเนอะก็ต้องพูดในข้อมูลข้อเท็จจริงณตอนนี้นะก็คือณตอนนี้เนี่ยน้องถือว่าเป็นตัวที่กลางๆไม่โหดมากเนอะคือหลักๆเลยคือด่านมันแข็งนะอ่ะพูดกันตามตรงเลยด่านมันไม่เหมาะเท่าไหร่ใน meta นี้เนอะมันเป็นมีแต่ด่านไกลอ่ะแล้วน้องมันเป็นตัวที่ต้องค่อนข้างแบบไปให้ถึงขวดเลือดขวดที่สามแล้วมันเป็นตัวที่ระยะมันไม่ได้เวอร์อย่างที่บอกไปเนอะมันก็เลยทำให้ในตอนนี้เนี่ยน้องก็เลยอาจจะทำแต้มสู้ตัวอื่นๆไม่ไหวเท่าไหร่ส่วนในด่าน เอ็ม สอง เนี่ย พอเป็นด่านที่เน้นสายเยลลี่น้องก็เลยอาจจะดูสู้ตัวอื่นได้ไม่มากเนาะคืออ่ะถ้าให้เทียบกับสายทั่วไปเหมือนกันที่ทำแต้มได้ดีในด่านนี้ก็จะมียุคกว่าถูกไหมยุคกว่าเนี่ยปัจจุบันตอนนี้ทำได้ที่เก้าร้อยสี่สิบล้านเนาะแต่ถ้าเป็นน้องแอสโตรนัทเนี่ยในด่านนี้เนี่ยน้องจะทำได้ที่ประมาณอ่าเก้าร้อยสามสิบปลายปลายกลางๆนะซึ่งก็ยังห่างกับยุควาอยู่ดีเนาะก็ยุควาทำแต้มได้ดีกว่าด้วยจังหวะ candy การปาด้วยอะไรอย่างนี้นะมันก็เลยทำให้โดยภาพรวมเนี่ยน้องแอสโตรนัทก็ถือว่าเป็นตัวที่ไม่ได้โหดอะไรมากมายอย่างที่บอกไปเนาะอ่ะโอเคก็จบที่เก้าร้อยสามสิบสี่ล้านเนาะก็ด่านนี้ก็ถือว่าพอทำแต้มได้อย่างที่บอกเนาะ เรามาต่อกันที่ด่านสถานที่ถ่ายทำหนังเยลลี่วูดกันต่อเนาะซึ่งในด่านสถานที่ถ่ายทำหนังเยลลี่วูดเนี่ยก็จะใช้เป็นเซตสไตล์เดียวกับที่เล่นในตัวของด่าน เอ็ม หนึ่ง เลยนะเพราะว่าด่านเยลลี่วูดนี่ไกลกว่าด่าน เอ็ม หนึ่ง ด้วยซ้ำเนาะดังนั้นก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึงเล่นเป็นเซตสไตล์เดียวกันเนาะซึ่งนั่นแหละพอด่าน เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สาม เนี่ยหรือ ที หนึ่ง ที สาม เนี่ยมันเป็นด่านที่ไม่สามารถใช้เครื่องยนต์ชิ้นเดียวแล้วไปถึงขวดเลือดได้ทำให้ศักยภาพในการทำแต้มของน้องเนี่ยมัน drop ลงแบบมากๆชัดเจนมากเลยนะคือด้วยความที่ต้องมาใช้เป็นสมบัติบวกเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีกสองชิ้นอย่างตัวของรองเท้าสเก็ต Lollipop กับตัวของเครื่องยนต์ร้อนแรงเนี่ยมันทำให้แต้มหายไปเยอะมากเนาะ คือสมบัติทำแต้มชิ้นเดียวใน meta นี้มันไม่ค่อยพอเท่าไหร่อ่ะถ้าไม่ใช่แบบเป็นพวกเซตหาจังหวะใน Breakout อันนี้ผมไม่นับนะถ้าเป็นในการเล่นชิงถ้วยทั่วไปอ่ะโดยภาพรวมส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นเซตที่ใช้สมบัติทำแต้มได้แค่ชิ้นเดียวอ่ะแบบเซตแบบเนี้ยส่วนใหญ่แต้มจะไม่เวอร์มากเนอะซึ่งน้องแอสโตรนัทก็โดนกรณีนั้นไปนะซึ่งในตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าด่านมันไม่เหมาะเลยนะผมอาจจะต้องรอดูอัปเดตหน้านะแต่ว่าอัปเดตหน้าเนี่ยแน่นอนด่านเยลลี่วูดก็ยังอยู่นะดังนั้นผมก็เลยมองว่าน่าจะทรงเดียวคล้ายๆกับสลัดแหละก็คือต่อให้ด่านรอบหน้าเนี่ยมาดีก็จริงน้องอาจจะทำแต้มได้ระดับ top score ขึ้นก็จริงแต่ว่าก็อาจจะยังสู้ยุคกว่าไม่ได้หรือเปล่าแล้วก็บวกกับอ่าต่อให้ด่านอื่นแต้มมันจะเล่นได้แต่ด่านเยลลี่วูดที่ยังอยู่อ่ะมันก็ยังเป็นด่านที่น้องอ่ะค่อนข้างแสลงด้วยนะผมมันก็เลยทำให้น้องแอสโตนัทเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันอาจจะไม่ได้น่าปั้นมากขนาดนั้นนะอ่ะก็เป็นตัวกลางๆที่ถ้าใครที่เป็นคนที่แบบอยากปั้นเพื่อเอามาเล่น challenge เก็บรางวัลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็ตามสไตล์ของตัวใหม่นะผมแต่ถ้าจะปั้นมาเพื่อใช้งานหลากหลายนะตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่อ่าใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะอืมก็ถือว่าเป็นตัวที่เน้นเก็บมาทำมาเก็บมาน่ารักอย่างเดียวนะตอนนี้เนาะแต่อย่างที่บอกก็ไม่แน่ว่าด่านอ่า ทีหนึ่ง ทีสองในอนาคตที่จะอัปเดตเข้ามาในการอัปเดตรอบหน้าเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะแต่แค่ด่านตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าอ่า ทีหนึ่งไอตัวด่านป่าศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ป่าศักดิ์สิทธิ์ด่านป่าไผ่แล้วก็ด่านเยลลี่วูดทีสามเนี่ยก็คือแกงอย่างแรงเลยนั่นเองเนาะโอเคอ่ะก็ใช้ skill ปิดท้ายไปเนาะคือพอมันต้องมาเล่น speed สองชิ้นอะโอเคมันมาถึงขวดเลือดได้ก็จริงเว้ยแต่ว่านั่นแหละแต้มมันหายเยอะเนาะคือ meta นี้สมบัติทำแต้มแต้มมันเวอร์ไงถ้ามันต้องถอดชิ้นหนึ่งไปเนี่ยมันทำให้แต้มหายค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันเนาะอ่ะจริงๆถ้าเกิดมันเล่นเป็นเครื่องยนต์ชิ้นเดียวแล้วมาถึงขวดเลือดได้แบบวัวอะไรเงี้ยผมว่าแต้มมันน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยนะนั่นแหละเสียดายเนาะคืออวยอวยไว้เยอะอะเออมันเป็นตัวที่ผมอวยนะแต่ว่าอันนี้ก็พูดกันตามตรงว่ามันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ในตอนนี้เนาะก็สำหรับในการเล่นถ้าเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยถามว่ามีประโยชน์อย่างอื่นไหมตอนนี้เท่าที่ผมดูมาเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะในการเล่นชิงถ้วยนะตอนนี้เนี่ยก็คือไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เล่น เอ็ม สอง ได้อย่างเดียวก็คือ ที สอง ด่านป่าศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างเดียวส่วนด่านอื่นเนี่ยไม่โอเคนะส่วนในการเอาไปเล่นทำประโยชน์ในฐานะผัดสองก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเท่าที่ผมลองมาคืออ่าตัวมันจังหวะคล้ายๆพวกโคเบอรี่คล้ายๆพวกอ่าน้องหงขาวหงดำอะไรพวกนี้เนาะคล้ายๆพวกไซริทออะไรพวกนี้ซึ่งในการเอามาเล่นเนี่ยมันก็เลยอาจจะดูไม่ได้โดดเด่นอะไรมากเนาะก็เลยทำให้น้องไอตัวน้องแอสโตรนัทเนี่ยก็เลยเป็นตัวที่อาจจะใช้ประโยชน์ยากนิดนึงในตอนนี้อย่างที่บอกไปเนาะโอเคก็เดี๋ยวผมจะเล่นในฐานะผัดสองให้ดูด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่นในฐานะผัดสองของแก้วมังกรเนาะโอเคก็ปิดท้ายไปที่แปดร้อยสี่สิบหกล้านอย่างที่บอกว่ามันเสียสมบัติทำแต้มไปช่องนึงอะแต้มมันก็เลยหายไปเยอะนั่นเองเนาะโอเคเรามาปิดท้ายกันที่แอสโตรนัทผัดสองกันนะผมสำหรับแอสโตรนัทผัดสองเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าน้องเนี่ยจังหวะในการเล่นเนี่ยมันอารมณ์คล้ายๆพวกโคเบอรี่หงขาวหงดำไซริทออะไรพวกนี้เนาะก็คือ cooldown ค่อนข้างใกล้กันเลยแหละดังนั้นก็เลยผัดสองเนี่ยที่เหมาะที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเซตของแก้วมังกรเซตใส่ไข่เนาะซึ่งน่าจะเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสุดใน meta นี้แล้วแหละคือด้วยความที่น้องนัทหรือน้องถั่วเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขนาดนั้นนม คือด่านนี้เนี่ยอาจต้องบอกเลยว่าด้วยความที่โคเบอรี่เซตนั้นอ่ะมันทำแต้มได้ดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องจังหวะระยะทางด่านด้วยอะไรด้วยนะก็เลยทำให้เซตนั้นแต้มมันเวอร์มากแต่น้องนัทน้องถั่วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอ่ายากนิดนึงในด่านนี้เซตนี้นะเพราะว่าอ่าน้องระยะไม่ได้เวอร์เท่าโคเบอรี่แล้วก็บวกกับน้องมันเสกเยลลี่ไม่ได้ก็เลยทำให้เซตนี้เนี่ยแน่นอนแต้มมันอาจจะไม่เวอร์มากนะแต่หลักก็คืออยากให้ดูเรื่องระยะทางนั่นแหละก็คิดว่าอาจจะมีโผล่ในอนาคตก็ได้นะในเรื่องของการเอาไปเล่นในตรงส่วนนี้นะส่วนในเรื่องของการไปเล่นส่วนอื่นเนี่ยผมว่า Breakout ก็น่าจะพอได้นะอืมเพราะว่าคิดว่าจังหวะในการเล่นเนี่ยมันก็น่าจะพอไปตอบโจทย์บ้างในการเล่นบางเบรกอะไรอย่างงี้เนาะแต่นี่ก็เป็นอย่างที่บอกเป็นเรื่องของในอนาคตถ้าเป็นณตอนนี้เนี่ยเอาข้อมูลณตอนนี้เลยเอาแบบไม่อวยเนี่ย <laughs> อ่าผมจะพูดเสมอนะว่าเอาแบบไม่อวยเนี่ยน้องจะใช้งานยากไปหน่อยใน meta ตอนนี้เนาะในการปั้นเอามาใช้เนี่ยก็อย่างที่บอกใช้ได้แค่ challenge คุกกี้อย่างเดียวถ้าจะเอาแบบเอามาใช้ประโยชน์จริงจังนะชิงถ้วยก็ได้แค่ตัวของด่านอ่าป่าศักดิ์สิทธิ์นอกนั้นเนี่ยก็ไม่ไหวเนาะก็เลยทำให้เป็นตัวที่ผมมองว่าไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ใน meta ตอนนี้แต่ว่าก็อย่างที่บอกเดี๋ยวการอัปเดตหน้าเนี่ยช่วงประมาณปลายเดือนนี้เนี่ยมันจะมาละซึ่งแน่นอนในการอัปเดตเดือนหน้าเนี่ยมันจะมีด่าน ที หนึ่ง ที สอง ใหม่มาแทนตัวของด่านป่าไผ่กับด่านป่าศักดิ์สิทธิ์นะผมแล้วก็มีด่านมาแทนตัวด่านสีดาวใหม่ด้วยดังนั้นคิดว่าอ่าน้องแอสโตนัทอาจจะมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีแต่ณชิงถ้วยตอนนี้ก็คือเล่นได้แค่ด่าน ที สอง อย่างเดียวแต่อย่างที่บอกไปว่าเยลลี่วูด ที สาม ก็ยังอยู่ดังนั้น ที สาม ที่เป็นด่านเยลลี่วูดที่ไม่ค่อยเหมาะกับน้องเนี่ยก็ค่อนข้างหักคะแนนน้องไปอยู่ดีนะดังนั้นก็เลยเป็นตัวที่ถ้าจะปั้นมาก็คือเป็นแบบผมอะก็คือปั้นเพราะว่าอวย <laughs> ปั้นเพราะรักอย่างเดียวแล้วก็ปั้นเอาไปเล่น challenge นนอกนั้นก็ไม่มีเหตุผลอื่นอะไรให้ปั้นน้องนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยในการเอาไปเล่นอย่างอื่นทั้งประชันกิลก็ไม่ได้ใช้ในการเล่นโหมดกิจกรรม title ที่ปกติจะชอบให้ใช้คุกกี้ใหม่ก็ไม่ได้ใช้นมได้ใช้บอกว่าไม่ได้ใช้อ่าไม่ได้ใช้ผมไปลองเล่นมามันเซตที่เขาใช้เป็นเซต top เขาใช้เป็นตัวอื่นกันก็เลยทำให้น้องแอสโตรนัทในการเอามาใช้งานเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นตัวที่อ่าไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใน meta ตอนนี้นั่นเองอย่างที่บอกไปก็ถือว่าไม่ได้น่าปั้นมากก็น้องแอสโตรนัทนี่อันนี้ผมขอพูดนิดนึงละกันคือน้องอ่ะตอนที่เล่นมาเนี่ยรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่เนอะอาจจะเป็นเพราะน้องตัวเล็กด้วยแหละน้องตัวแบบตัวเล็กอ่ะคือน้องนี่เรียกได้ว่าน่าจะตัวเล็กที่สุดในเกมเลยมั้งในการแบบเอามาเล่นใน gameplay อ่ะคือปกติพวกคุกกี้ตัวเล็กอ่ะเราก็ไม่ชินมือกันอยู่แล้วไงเพราะว่าอย่างชูครีมแอปเปิลอะไรเงี้ยไอ้พวกเนี้ยมันดูตัวเล็กอ่ะแล้วมันทำให้แบบจังหวะการเล่นจังหวะการโดดเราบางทีแบบเราต้องรู้สึกเหมือนเราเผื่อโดดเผื่อถ้าที่ความจริงมันโดดสูงเท่าคุกกี้ทั่วไปแหละเออ hitbox อะไรต่างๆมันก็เท่าคุกกี้ตัวอื่นนั่นแหละแต่แค่เรารู้สึกว่าตัวมันใหญ่มากแค่นั้นเอ้ยตัวมันเล็กมากแค่นั้นเองเออทำให้แบบมันไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่แล้วน้องแอสโตนัทนี่เรียกได้ว่าเหมือนเป็นแบบ แบบหั่นครึ่งของคุกกี้ทั่วไปเลยอ่ะเออมันหั่นครึ่งคุกกี้ทั่วไปเลยคือถ้าเป็นคุกกี้เด็กมันอาจจะตัวประมาณแบบอ่าประมาณสามในสี่อะไรอย่างงี้ของคุกกี้ทั่วไปถูกไหมแต่ถ้าเป็นน้องแอสโตนัทเนี่ยมันกลายเป็นครึ่งครึ่งเลยนะผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าแบบแอบดู control ยากเล่นยากนิดนึงเพราะว่าแบบมันตัวเล็กนั่นเองนะเออแต่ว่าเอาจริงๆก็ถ้าใครที่ไม่ได้ติดอะไรมากก็ไม่อะไรมากนะแต่แค่แบบมันไม่ชินอ่ะเออมันไม่ชินตาแค่นั้นเองนะแต่ว่าถ้าได้เล่นบ่อยๆจริงๆก็ไม่น่ามีอะไรมากนะหลักๆก็น้องก็น่ารักนะผมความน่ารักนี่อย่างที่บอกผมให้เต็มร้อยนะเรื่องความอวยผมให้สิบ สิบ สิบอยู่แล้วเนาะแล้วบอกเลยว่าน้องเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปตั้งเป็น <laughs> ตั้งเป็นมาสคอตช่องตัวใหม่นะแล้วก็ต่อจากนี้ก็คือจะกลายเป็นลูกรักของแท้แล้วเนาะก็ลาก่อนโดนัทนะอ่าโดนัทผมเอาไปทิ้งเป็นที่เรียบร้อยเนาะส่วนน้องแมวน้ำโมจิก็ยังอยู่ใน category ลูกรักอยู่แต่ว่าแค่ตอนนี้น้องใหม่เรามาแรงกว่าแค่นั้นเองเนาะโอเคสำหรับผลัดสองเนี่ยตัวของน้องแอสโตนัทนี่ผมก็จะเล่นคล้ายๆกับเซตโคเบอรี่เลยนะก็ผมจะทำการลงหลุมไปทีนึงแบบเมื่อกี้เนาะเพื่อดึงระยะเพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะคือด้วยความที่มันพุ่งไปพร้อมกับลูกไฟของตัวความสามารถสัตว์เลี้ยงได้ก็จริงนะเออมันพุ่งไปพร้อมลูกไฟขยายร่างได้ก็จริงแต่ว่าอ่า speed มันไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นเนาะมันก็เลยทำให้ระยะไม่เวอร์แล้วก็ผลิตเยลลี่ได้ไม่เวอร์นะอ่ะก็ทำแต้มได้ประมาณนี้เนาะก็แต้มก็ห่างกับเซตผัดโคเบอรี่ค่อนข้างเยอะนะเซตนั้นนี่สุดที่เก้าร้อยห้าสิบเลยเนาะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแอสโตนัทผัดสองโอเคก็เรามาสรุปตัวของแอสโตนัทกันดีกว่านะผมก็อย่างที่เห็นไปว่าน้องถั่วน้องแอสโตนัทเนี่ยในการเอามาใช้งานณปัจจุบันตอนนี้นะถือว่าใช้งานได้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะผมในการเอามาใช้งานจริงเนี่ยถ้าดูจาก scoreboard ที หนึ่ง ที สาม หรือก็คือด่านป่าไผ่กับด่านสถานที่ถ่ายทำหนังเยลวูดเนี่ยแน่นอนว่าไปไม่รอดถ้าเทียบกับตัวอื่นนะผมเพราะว่ามันต้องใช้เป็นสอง speed ส่วนที่ด่านที่เหมาะที่สุดก็คงเป็นตัวของด่านป่าศักดิ์สิทธิ์ในตำนานซึ่งถามว่าเหมาะถึงขนาดแบบทำแต้มได้เวอร์ขนาดนั้นไหมคำตอบก็คือก็ไม่เวอร์ขนาดนั้นนะผมปัจจุบันตอนนี้เนี่ยก็ทำได้ที่เก้าร้อยสามสิบหกล้านซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีเซตที่โดดขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่คิดว่าต่อให้โดดขึ้นมาเวอร์ขึ้นมามากอ่ะผมว่าได้อย่างมากก็คงประมาณแบบเก้าร้อยสี่สิบต้นๆอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งก็ทำให้น้องแอสโตนัทเนี่ยในการเอามาใช้งานในการชิงถ้วยเนี่ยก็คือไปไม่รอด <laughs> สู้ตัวอื่นไม่ไหวเนาะส่วนในการเอาไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยถ้าเป็นใน Breakout ผมคิดว่าก็อาจจะเอาไปแทนบางตัวได้บ้างเพราะว่าจังหวะน้องมันก็จริงๆมันก็เล่นได้เนาะคือเอาจริงๆคุกกี้ทุกตัวมันก็เล่นได้หมดแหละมันขึ้นอยู่กับจังหวะว่าเอาเหมาะเอาไปใช้แค่ไหนเนาะดังนั้นถ้าพูดกันตามตรงนะตอนนี้เนี่ยถ้าจะเอามาใช้งานแบบสร้างประโยชน์จริงๆเลยมันจะเหลือแค่อย่างเดียวก็คือเป็นตัวของการเก็บคุกกี้ challenge เนาะซึ่งถ้าไม่เก็บคุกกี้ challenge เนี่ยผมก็มองประโยชน์หาประโยชน์อย่างอื่นไม่ได้แล้วเพราะว่ากิจกรรม title น้องก็ไม่ได้เล่นนมกิจกรรม title เนี่ยมันใช้เป็นพ่อมดกับตัวของโดนัทนะซึ่งมันก็เลยทำให้น้องเนี่ยในการเอามาใช้งานตอนนี้ก็คืออย่างที่บอกมีแค่ challenge อย่างเดียวที่สร้างประโยชน์ได้ดังนั้นโดยภาพรวมโดยสรุปเนี่ยตัวของน้องแอสโตนัทโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าน่าเสียดายนะมันเป็นตัวที่น่าเสียดายจริงๆนะคือ อ่ามันเล่นได้แหละ แต่ว่าอาจจะต้องรอด่านที่เหมาะนิดนึง คือสามในสี่เป็นด่านวิ่งไกลอ่ะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้น้องอ่ะแสดงศักยภาพออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วพอเป็นด่าน เอ็ม สอง ที่มันเป็นด่านที่เน้นไปในตัวของสายเซเยลี่กันซะส่วนมากอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้น้องค่อนข้างจะเสียเปรียบตัวอื่นมากนะผมหรือถ้าเทียบกับเซตทำแต้มทั่วไปเซตอื่นน้องก็สู้ไม่ค่อยได้อยู่ดี คือทำแต้มได้แต่ก็อาจจะสู้แบบเวอร์เวอร์ไม่ได้ขนาดนั้นเนาะดังนั้นโดยภาพรวมถามว่าน่าปั้นไหมก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยน่าปั้นเท่าไหร่ แล้วก็น้องเนี่ยอ่าผมเล่น skin ไปเนาะก็คือ skin มาใหม่เป็น skin ระดับ epic เนาะ แก๊งโจรสลัดเมล็ดพันธุ์อวกาศ ก็ใครที่อยากได้ skin เนี่ยก็สามารถที่จะไปสุ่มได้ โดยตู้เนี่ยมันก็จะไปอยู่ตู้เดียวกับอ่าตู้น้องดรีมที่มาใหม่ล่าสุดนะ มันก็จะมี rate เพิ่มที่สามารถเปิดออกได้นะหรือถ้าใครที่เป็นสายเกลือก็สามารถที่จะแลกได้เหมือนกันราคาก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวเกลือนะ ก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวคุกกี้ตัวใหม่ล่าสุดที่ไม่รู้จะเรียกว่าคุกกี้ได้เต็มปากหรือเปล่ากับ แอสโตรนัต นะผมอ่าอย่างที่บอกไปว่าต่อให้ไม่โหดผมก็จะอวยอยู่ดีนะ <laughs> อันนี้บอกไว้เลยว่าต่อให้ไม่โหดก็จะอวยแล้วก็จะอวยตลอดไปนับตั้งแต่ตอนนี้นะผมเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ให้ทุกคนมาทำความรู้จักกับลูกรักคนใหม่ของช่องแล้วก็แล้วกันนะฮะก็ต่อจากนี้น้องก็จะทำหน้าที่เป็นมาสคอตของช่องยาวๆไป ก็จนกว่าจะมีตัวที่ผมรู้สึกว่าอุ๊ยคลิกจังเลยอะไรเงี้ยอ่ะมาแทนอะไรเงี้ยอันนั้นก็ค่อยถึงเวลานั้นค่อยว่ากันอีกที ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย